สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงนะครับ ISUZU ซอแสงมงคล วันนี้เราจะพามาดูวิธีการทำงานอีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งในหน้าร้อนเนี่ยเราจะเดือนเมษาแล้วเนี่ยอากาศมันจะร้อน จะมีวิธีหนึ่งที่เราจะต้องดูแลรักษารถ ดูแลอย่างไรเชิญครับ เราจะมาดูรถคันนี้ครับ เป็นรถรุ่น FTR อย่างว่าช่วงนี้น้ำมันแพง รถคันนี้ใช้เชื้อเพลิงแก๊ส NGV ซึ่งแก๊ส NGV เนี่ยจะมีความร้อนสูง ฉะนั้นการระบายความร้อนที่ดีจะเกิดขึ้นในหม้อน้ำ วันนี้เราจะบอกวิธีการลดความร้อนนะฮะ เมื่อใช้แก๊ส NGV ต้นทุนในการขนส่งจะถูกลง แต่ต้องแลกมาด้วยการที่มีการบำรุงรักษามากขึ้น แก๊ส NGV เนี่ยจะให้ความร้อนสูงมาก ฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำที่เป็นของแท้ตามโรงงานเท่านั้น เนื่องด้วยของเราเนี่ยจะมีจุดเดือดที่สูงกว่าน้ำเปล่า ถ้าท่านไปเติมน้ำธรรมดา น้ำเปล่า น้ำประปา หรือน้ำกลั่น จุดเดือดในการรักษาความร้อนเนี่ยจะน้อย และจะทำให้เครื่องยนต์ท่านสึกหรอ แต่ถ้าใช้ของเรานี่ เปลี่ยนถ่ายหนึ่งครั้ง สามารถอยู่ได้ถึง 3 ปีหรือ 600,000 กิโลเมตรเลย แต่ผมแนะนำอย่างหนึ่งการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำขอให้กระทำโดยช่างผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น หรือมาหาที่เฮียฮงได้เลย เดี๋ยวเราดูแลให้ ให้โทรมาสอบถามได้ก่อนนะฮะช่างไหนลองสาธิตหน่อยครับวิธีเติม น้ำของเราจะไม่ใช่สีขาวล้วน น้ำยาเราจะเป็นน้ำยาออกสีเขียวๆหรือสีฟ้าอ่อนๆ เนื่องด้วยมีสารเคมีผสมอยู่ทำให้ทนความร้อนได้สูงกำลังจะเข้าหน้าร้อน ความร้อนจะเยอะด้วยนะฮะ และที่สำคัญคันนี้เราเปลี่ยนท่อยางหม้อน้ำด้วย ท่อยางหม้อน้ำบนล่างเราเปลี่ยนด้วย ไหนๆเราก็เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำแล้ว เราก็เปลี่ยนท่อยางหม้อน้ำบนล่างด้วยเลย ระบบความร้อนเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราละเลยไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำยา ไม่เปลี่ยนระบบน้ำหล่อเย็น เวลาชำรุดมาเนี่ยจะใช้เงินเยอะมาก หรือความร้อนขึ้นเครื่องยนต์พัง ค่าซ่อมเป็นแสนเลย เราเติมน้ำยาหล่อเย็นเข้าไปในระบบเรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จพิธี เดี๋ยวช่างก็จะทำการติดเครื่องทดสอบความร้อน ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ยังไงก็ถ้าท่านใดสนใจจะมาเปลี่ยนระบบน้ำยาหล่อเย็นที่เราก็โทรมาหาเฮียฮงได้เลยตามเบอร์ด้านบนนะครับ วันนี้ก็ฝากติดตามช่องเฮียฮงด้วยนะครับ สวัสดีครับ